สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ สิบ ของเรานะคะ จะมาแนะนำแหวนนะคะ ขนาด ห้าสิบสี่ นะคะ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีลายแหวนลายสวยๆหลายๆหลายลายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ ว่ามีลวดลายอะไรสวยงามแค่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำไปทีละวงค่ะ วงที่หนึ่งนะคะ ไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ นี่เลยค่ะ ขาแหวนก็สวย มุมมองด้านข้าง มุมมองด้านหน้า ด้าน ด้านหลังนะคะ อันนี้ให้ชมตอนใส่ด้วยนะคะ ตอนใส่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ดูเต็มหน้านิ้วดีค่ะ มาดูแหวนวงที่สองนะคะ เป็นแหวนตัว H นะคะ นี่ค่ะ มุมมองด้านข้าง มุมมองด้านหน้านะคะ อ่ะ ลองสวมใส่ให้ได้ชมกันนะคะ หนึ่งสลึงขนาด ห้าสิบสี่ นะคะ สำหรับวงนี้ วงที่สอง วงที่สามค่ะ วงนี้เป็นลายหัวใจนะคะ นี่ แล้วก็เป็นหัวใจต่อกันสามดวงค่ะ ลักษณะก้านขาแหวนก็เป็นเงาเงาเกลี้ยงๆเลยนะคะ อันนี้ตอนใส่ใช้งานนะคะ วงที่สี่ค่ะ เป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ ก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง น้ำหนักหนึ่งสลึงขนาด ห้าสิบสี่ ค่ะ นี่ค่ะ แหวนหนึ่งสลึงขนาดที่สี่นะคะ เอ่อ ขนาด ห้าสิบสี่ วงที่ห้าค่ะ วงนี้จะเป็นแบบว่าลวดลายดอกพิกุลนะคะ แล้วก็จับรูปเป็นทรงแบบทรงไข่นิดนึง นี่ค่ะ สวยมาก ขาแหวนก็จะเป็นแบบเกลี้ยงๆเลย เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูนะคะ อ่า แบบที่ห้าค่ะ แบบที่หกค่ะ เป็นใบมะกอกนะคะ ลายนี้สองกษัตริย์นะคะ มีแบบนี่ค่ะ มีเลเซอร์ทองคำขาวให้ด้วย ขนาด ห้าสิบสี่ นะคะ ไซส์ ห้าสิบสี่ แล้วก็เป็นวงที่หกค่ะ แบบที่หกค่ะ น้ำหนักทองหนึ่งสลึง แบบที่เจ็ดนะคะ แหวนทองหนึ่งสลึง ขนาด ห้าสิบสี่ แบบที่เจ็ดค่ะ เป็นลายดอกไม้แหวนทองหนึ่งสลึงไซส์ ห้าสิบสี่ นะคะ เป็นแบบที่แปดค่ะ เป็นลายหัวใจ แบบที่เก้าค่ะ แหวนหนึ่งสลึงขนาดห้าสิบสี่นะคะ แบบที่สิบค่ะ เป็นลายโลมาคู่นะคะ สำหรับวงนี้ขนาดห้าสิบสี่ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่หนึ่งสลึงค่ะ นี่ค่ะ พอตอนใส่ออกมานะคะ แบบที่สิบเอ็ดค่ะ ลายโบนะคะ แหวนหนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ นี่ลายโบ ตันๆเลยค่ะ มาดูตอนใส่ใช้งานกันนะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะ วงที่สิบสองค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ น้ำหนักทองหนึ่งสลึงนะคะ วงนี้จะดูคล้ายๆแบบทรงมงกุฎนิดนึงนะคะ เป็นคล้ายๆมงกุฎ นี่ค่ะ ซูมดูกันนิดนึง นี่ค่ะ ลวดลายนะคะ ตอนใส่ใช้งานค่ะ ตอนใส่ก็สวย วงที่สิบสามค่ะ ลายนี้นะคะ เป็นลายเต่ามังกร นี่ค่ะ จะเป็นแหวนแบบลักษณะคือเป็นมงคลนิดนึงค่ะ จะมีติดเพชรสังเคราะห์ให้ด้วยนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่ นี่ค่ะ รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่าค่ะ แหวนทองนะคะ ไซส์ห้าสิบสี่ น้ำหนักทองหนึ่งสลึงวงที่สิบสี่ค่ะ ก็แนะนำเป็นพวกงานลายดอกไม้บ้างดีกว่านะคะ แล้วก็ต่อจากนี้อีกสัก ห้าหก วงนะคะ ก็จะเป็นงานแบบแนวแนวลายดอกไม้ทั้งหมดเลย น้ำหนักหนึ่งสลึงขนาดห้าสิบสี่ เท่ากันหมดเลยนะคะ วงที่สิบห้าค่ะ ยังอยู่เป็นงานลายดอกไม้นะคะ น้ำหนักทองหนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ ใส่ออกมาก็สวยงามมาก แหวนทองหนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่วงที่สิบหกค่ะ วงนี้ก็จะเป็นงานดอกไม้ห้ากลีบนะคะ ทั้งที่ผ่านมาสามวงก็จะเป็นดอกไม้ห้ากลีบทั้งหมดเลย แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของกลีบใบนะคะ วงที่สิบเจ็ดค่ะ หนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ เป็นงานลายดอกไม้ อันนี้จะมีแบบว่าสามดอกนะคะ แล้วก็มีเกสรด้วย เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดู วงที่สิบเจ็ด นี่ค่ะ สวยงาม วงที่สิบแปดนะคะ แหวนทองหนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ เป็นงานดอกไม้ห้ากลีบนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะแบบเกสรจะค่อนข้างเด่นมากๆ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความคล้ายๆกับ สามสี่ วงที่ผ่านมา แต่ก็แต่ละแบบก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆค่ะ อันนี้อยู่ที่ความชอบของผู้สวมใส่ วงที่สิบเก้าค่ะ แหวนทองหนึ่งสลึงไซส์ห้าสิบสี่นะคะ จะเป็นงานลายแบบดอกกุหลาบนิดนึงค่ะ สามดอกนะคะ วงดอกกลางก็จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย สวยดีนะคะ ใส่สวยด้วย แหวนทองหนึ่งสลึงนะคะ วงที่ยี่สิบกันเข้าไปแล้วนะคะ วงนี้จะมีแบบกลีบทั้งหมดหกกลีบนะคะ มีแบบตัดลายขนแมวนะคะ บนใบทั้งหกใบเลยนะคะ เกสรก็จะนูนขึ้นมานิดหนึ่ง นี่ค่ะ ก็สวยไปคนละแบบนะคะ ในแบบต่างๆของแหวน วงที่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ก็วงนี้นะคะ เราจะมาดูงานที่แบบว่าติดเพชรสังเคราะห์กันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า จะได้เห็นว่าแบบมีลวดลายอะไรกันบ้างนะคะ วงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ดาวนะคะ หนึ่งสลึงขนาดห้าสิบสี่ นี่ค่ะ วงที่ยี่สิบสองค่ะ ก็จะเป็นงานแหวนทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่หนึ่งสลึงค่ะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรสังเคราะห์นะคะ ปัจจุบันนี่แหวนแบบลายเก๋ๆเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ อันนี้ตรงกลางก็จะเป็นแบบพลอยขาวนะคะ ธรรมดา แล้วก็เป็นเม็ดทรงสี่เหลี่ยม ก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เก๋ๆเท่ๆหน่อย เรียบๆด้วย วงที่ยี่สิบสามค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ยังเหมือนเดิมนะคะ ลายเยอะมากๆจริงๆค่ะ วงนี้จะเป็นแบบทรงคล้ายๆหัวใจฉลุค่ะ อ่า ซูมขึ้นมาดูนะคะ เม็ดตรงกลางนั้นน่ะก็จะเป็นงานพลอยขาวนะคะ เป็นเพชรสังเคราะห์ไม่ใช่เพชรแท้นะคะ อันนี้พอสวมใส่ใช้งานออกมา น่าสวยไหม งานสวยมากนะคะ นี่ค่ะ วงที่ ยี่สิบสาม ค่ะ วงที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วงนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง เป็นดูแบบดูเป็นงานแบรนด์แบรนด์หน่อยนะคะ ตรงกลางก็เป็นเพชรสังเคราะห์เหมือนเดิม ขนาด ห้าสิบสี่ นะคะ นี่ค่ะ เก๋ๆ แล้วก็แหวนเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะแหวนค่อนข้างตันนะคะ เนื้อทองจะแบบว่าตันๆไม่โป่งค่ะ นี่ค่ะ พอใส่ออกมาก็จะดูแบบหรูๆนิดนึง นี่ค่ะ ใครชอบงานที่แบบว่าดูแฟชั่นนิดนึงนะคะ แล้วก็แปลกใหม่นะคะ แล้วก็ดูไม่ซ้ำใครนะคะ ต้องมาโต๊ะกังเซ็นจูรี่กันเลยค่ะ นี่ค่ะ วงที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ จะเยอะไปไหนลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นงานแบบว่าติดเพชรสังเคราะห์แบบนี้นะคะ เน้นงานเก๋ๆงานดีไซน์ เนื้อทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ แบบตันๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานดีไซน์ ฝังเพชรสังเคราะห์นะคะ ตอนใส่อันนี้สวยนะคะ แล้วก็แบบชอบส่วนตัวมากๆเลย ตอนใส่ออกมานะคะ จะดูเก๋ๆเท่ๆ อันนี้จะไม่ใช่แบบว่าเป็นงานลายแบบนี้รอบวงนะคะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเป็นรอบวงแล้วเนี่ย เวลาเราหยิบจับอะไรอาจจะทำให้เราแบบติดนู่นติดนี่นะคะ ดังนั้นข้างหลังเนี่ยท้องวงเขาจึงทำมาเป็นแบบเกลี้ยงๆให้นิดนึงนะคะ จะได้เวลาใส่ใช้งานเนี่ยไม่ต้องระวังมาก แล้วก็ไม่เกี่ยวเยอะด้วยนะคะ วงที่ ยี่สิบหก ค่ะ แหวนทองหนึ่งสลึงค่ะ ไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ นะคะ ลายนี้ก็จะแบบว่าเป็นคล้ายๆใบมะกอกค่ะ นี่นะ เดี๋ยวลองใส่ใส่ให้ดูนิดนึง นะ ตอนใส่ออกมาเดี๋ยวมองมองมุมไกลกันดูหน่อย นี่ค่ะ ใส่สวยมากเลยนะคะ วงที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นงานฝังเพชรสังเคราะห์เช่นเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เก๋แค่ไหน สวยมากๆเลยนะคะ อ่า มีงาน มีการฝังแบบเป็นทรงแบบคล้ายๆมงกุฎนิดนึง มงกุฎหัวใจ มงกุฎหัวใจนะคะ อ่า ไซส์ ห้าสิบสี่ เพื่อนๆถามว่าไซส์ ห้าสิบสี่ คืออะไรนะคะ ก็คือรอบนิ้วของเรานั่นเองว่ารอบนิ้วของเราเนี่ยเอากระดาษพันหรือเอาแบบสายวัดเอวนะคะ พันรอบนิ้วดูนะคะว่ากี่เซนติเมตรนะ เอ่อ กี่มิลลิเมตรนะคะ ห้าสิบสี่ นั้นก็คือไซส์รอบนิ้วของเรานะคะ อ่า อันนี้ค่ะ ขนาดแหวนน้ำหนักทองหนึ่งสลึงนะคะ แล้วก็ขนาด ห้าสิบสี่ ค่ะ ใส่สวยมากนะคะ เชียร์เลยใครชอบงานเก๋ๆแบบนี้ ใส่แล้วดูหรูหรามากเลยนะคะ แบบที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เยอะจริงๆนะคะ ไม่รู้จะรีวิวกันหมดในคลิปนี้ไหม แต่ก็ต้องรีวิวให้หมดเนาะ อ่ะ ไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ นะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึง มอง มองด้านบนด้านข้าง มองให้ครบมุมเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ เวลาเราสวมใส่ออกมานะคะ มุมไกลๆก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ ใส่ออกมาก็มีความสวยแล้วก็ความเก๋ของงานค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูแบบหรูหรานะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็เวลาขายคืนขายต่อนะคะ ราคาค่อนข้างไม่ตกด้วยค่ะ วงที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ น้ำหนักทอง หนึ่ง สลึงนะคะ ไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ อันนี้ก็มาแบบสไตล์เรียบๆเหมือนกัน นะคะ สไตล์เรียบๆ แถวแบบดูเป็นฝังแบบเหมือนแถวเดียวนะคะ แล้วก็ฉลุลายนิดนึงนะคะ ตัวเรือนนะคะ เป็นแบบข้าวหลามตัดนะคะ ห้า เม็ด เนี่ยค่ะ เก๋ๆ ซูมหน่อยนะคะ ใส่ออกมาสวยมาก ค่ะ ชอบวงไหนแคปไว้ได้เลยนะคะ วงนี้คือวงที่ สามสิบ ค่ะ วงที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ อันนี้ก็เก๋ไม่หยอกเลยค่ะ ด้านครึ่ง ตัวเรือนนะคะ ครึ่งล่างจะเป็นแบบว่าเกลี้ยงๆตันๆนะคะ เต็มๆ แล้วก็ ด้านบนนะคะ เป็นแบบฉลุลายนิดนึง สวยมากนะคะ เพชรสังเคราะห์ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนิดนึงว่าตอนใส่จะสวยแค่ไหน นี่ค่ะ เนาะ อ่า นะคะ วงที่ สามสิบเอ็ด ไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ น้ำหนักทอง หนึ่ง สลึงค่ะ วงที่ สามสิบสอง แล้วนะคะ เป็นแบบว่า หนึ่ง สลึงเหมือนกัน แล้วก็ไซส์ยังไซส์เดิมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นไซส์เดียวเลย ไซส์ ห้าสิบสี่ นะคะ ให้ดูกันว่าจริงๆแล้วลายเยอะมากนะคะ จะลองแวะมาชมกันที่ร้านดูก็ได้ นี่ค่ะ จะเป็นเรียบๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ แต่ว่าไซส์ ห้าสิบสี่ เนี่ยอาจจะไม่ใหญ่มากสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แต่ว่าลองเช็คไซส์กันเข้ามาก่อนว่ามีไซส์ที่คุณใส่หรือเปล่านะคะ อ่า แต่สำหรับวงนี้เนี่ยที่เรารีวิวกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ วงที่ สามสิบสอง ค่ะ วงที่ สามสิบสาม นะคะ หนึ่ง สลึงไซส์ ห้าสิบสี่ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าก้านเป็นหนามเตยนะคะ สี่เตยนะคะ ฝังเพชรรัสเซียนะคะ เพชรสังเคราะห์นั่นเอง นะคะ ตอนสวมใส่ใช้งานก็ดูเก๋มาก แล้วก็ดูเรียบๆบาง บางคนนะคะ งบไม่มากนะคะ เราก็ สามารถนำไปทำแบบเป็นแหวนแบบแต่งแหวนมั่นได้เลยนะคะ นี่น้ำหนักทองหนึ่งสลึงเท่านั้นเองนะคะ สวยงาม มองไกลๆก็ดูเหมือนเพชรอยู่นะคะ เหมือนเพชรแท้เลยเนี่ยค่ะ พยายามซูมให้ดู นะคะ โอเคค่ะ แบบนี้ก็คือเป็นแบบที่ สามสิบสาม นะคะ หนึ่งสลึงค่ะ แบบที่ สามสิบสี่ ค่ะ วงนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงอะไรจริง นะคะ วงที่ สามสิบสี่ นะคะ การเกรียงๆเรียบๆอย่างหรูเลยค่ะ แล้วก็เป็นแหวนเม็ดชูเม็ดเดี่ยวนะคะ ชูเป็นหนามเตยขึ้นมา สีเตย แข็งแรงแข็งแรงเลยนะคะ เตยแบบหนาๆ อ่า ด้านข้างดูสิคะ มีแบบว่าเดินลายดอกให้ด้วย เนาะ งานสวยมากนะคะ งานตัวเรือนสวยมาก นะคะ สวมใส่แล้วเหมือนแบบแหวนแต่งแหวนมั่นกันเลย นะคะ วงนี้เป็นวงที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้าง ดูกันมาเกือบจบแล้วนะคะ ลายสวยเพียบจริงๆ วงที่ สามสิบห้า นะคะ แหวนทองน้ำหนัก หนึ่ง สลึง ไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ อันนี้จะมีบ่าเล็กน้อย จะมีตรงไหล่ ชึบ อ่า ซูมให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านข้างคือเก๋มากนะคะ ขึ้นเตยแล้วมีหนึ่งเม็ดให้ด้วย อ่า มีฝังมาเพิ่มอีกหนึ่งเม็ด เก๋มากนะคะ อย่างบางทีเพื่อนๆเห็นแต่รูปนะคะ ไม่เห็นคลิปจะไม่รู้เลยว่ามีด้านข้างเป็นฝังเม็ดเล็กๆให้ด้วยอีกหนึ่งเม็ด งานละเอียดมากๆนะคะ วงนี้ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ให้ชมกัน นี่ค่ะ สวยมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งวงที่อยากจะแนะนำนะคะ ว่าของมันจะต้องมีนะคะ นี่ สวยไหม นะซื้อหลักพันขายคืนก็ได้หลักพันนะคะ พวกนี้เราซื้อใส่เล่นเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลายได้บ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อเพชรแท้อาจจะแบบว่าขาดทุนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงงานลงยากันบ้างดีกว่า เป็นแบบที่สามสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลงยาสี่สี สี่ดอกนะคะ ไซส์ห้าสิบสี่เหมือนเดิมค่ะ แบบที่สามสิบเจ็ดนะคะ ไซส์ห้าสิบสี่ น้ำหนักทองหนึ่งสลึงเป็นดอกไม้ลงยาแดง แล้วก็มีห้อยตุ้งติ้งด้วย นี่นะคะ เก๋ไก๋ สามสิบเจ็ดค่ะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นงานโทนเดียวกัน ก็คือเป็นงานแบบดอกไม้ลงยาห้อยจี้ ห้อย ห้อยตุ้งติ้งนะคะ อ่า สำหรับดอกไม้สีฟ้าก็จะเป็นห้อยตุ้งติ้งเต่าทอง แล้วก็สีชมพูจะเป็นห้อยแมงปอนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ สไตล์นี้นะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงเก๋ๆ อ่า ค่ะ ต่อมาเป็นแบบที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ ขนาด ห้าสิบสี่ น้ำหนักทองหนึ่งสลึงเหมือนเดิมนะคะ สามแบบนี้จะต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเป็นแหวนกิฟซ้อนกัน สามวง ค่ะ สวยมากนะคะ แบบนี้ก็คือจะมีมานานแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ยังคงชื่นชอบลายแนวๆนี้อยู่นะคะ อันนี้รวบทีเดียวเลยดีกว่านะคะ สำหรับแหวนทรงเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ บางที เอ่อ เราจะเรียกว่าทรงโดนัทนะคะ แล้วก็ตัดลาย ตัดลวดลายแบบต่างๆนะคะ สำหรับวงที่ เอ่อ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด นะคะ จะลวดลายต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าทรงรูปทรงก็จะเป็นทรงเดียวกันนะคะ สำหรับ หนึ่งสลึงไซส์ ห้าสิบสี่ ค่ะ แหวนไซส์ ห้าสิบสี่ นะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆค่ะนะคะ สำหรับไซส์ เอ่อ วงที่ สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ นะคะ แบบลวดลายนี่สวยเก๋มากเลยนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าคอนโดสามชั้นนะคะ สีทองล้วนนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบสองกษัตริย์นิดนึงนะคะ ตอนใส่ก็สวยๆเก๋ๆเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ไซส์ ห้าสิบสี่ ทั้งคู่เลยนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เพื่อที่จะให้ติดได้ติดตามสินค้าสวยๆนะคะ ลายทองเก๋ๆจากโต๊ะกังเซ็นจูรี่ของเรากันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ